สวัสดีครับทุกท่านพบกันอีกแล้วนะครับกับ จี จี บอลไทย ตอนนี้ผมอยู่ที่ถนนสายเอเชียนะครับผมกำลังจะเดินทางไปจังหวัดอุทัยธานีนะครับวันนี้มีแขกรับเชิญด้วยครับพาพ่อผมไปดูฟุตบอลไทยลีกคู่ระหว่างอุทัยธานี เอฟ ซี พบกับ บีจี ปทุมยูไนเต็ดครับผมถือว่าเป็นแมตช์ใหญ่เลยนะครับ บีจี ปทุมยูไนเต็ดเนี่ยฟอร์มร้อนแรงมากเพราะว่า หก แมตช์แล้วที่เขาชนะติดต่อกันภายในลีกเลยภายใต้การคุมทีมของโค้ชฮัสซันนะสามนัดล่าสุดจะเป็นโปรแกรมของไทยลีกทาง บีจี ปทุมสามารถเอาชนะได้ทั้งสามนัดเลยสำหรับเลกแรกที่ บีจี ปทุมเปิดบ้านรับการมาเยือนของอุทัยธานีโดยที่ บีจี ปทุมสามารถชนะอุทัยธานี เอฟ ซี ไปได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับวันนี้นะครับ บีจี ปทุมจะสามารถเก็บชัยสามแต้มออกจากรังเหย้าของอุทัยธานี เอฟ ซี ได้หรือเปล่าเอาละครับ ตอนนี้เราก็มาถึงสนามของอุทัยธานี เอฟ ซี แล้วนะครับผม เป็นสนามของประจำจังหวัดอุทัยธานี เอฟ ซี ครับ ก็ผมเดินทางมาถึงตอนนี้ประมาณเที่ยงนะครับ เพราะว่าผมต้องมารับบัตรก่อน แล้วก็เลือกที่จะเป็นแมตช์ใหญ่ด้วย ก็ผมมีการซื้อออนไลน์นะครับ ผ่านอ่า ไลน์ช็อปของทางสโมสรอุทัยธานี เอฟ ซี ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ยังไงเราไปรับบัตรกันที่ช็อปของอุทัยธานี เอฟ ซี ดีกว่าครับผมโทษครับ ผมซื้อบัตรผ่านเป็น ไลน์ Official ใช่ครับ ตัว ไลน์ ครับ อันนี้ครับ สามใบมั้งครับ
หกเก้าสักครู่นะคะ
ครับ งานเข้าแล้วครับทุกคน กะว่าจะซื้อเสื้อเหย้าของอุทัยธานี เอฟ ซี ไปเซอร์ไพรส์คุณพ่อ เรียบร้อยครับ หมด แต่ไม่เป็นไรครับ แต่เราได้ตั๋วแล้ว แล้วก็ซื้อผ้าพันคอมาให้คุณพ่อ เผื่อเป็นสัญลักษณ์เวลาเชียร์ ราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท โอเคครับ เดี๋ยวเราเดินทางกลับไปรับคุณพ่อกันดีกว่า ครับผมไปรับตั๋วมาแล้ว วันนี้มารับพ่อมาแล้ว ใส่เสื้ออะไรเนี่ยเที่ยง
ลิเวอร์พูลครับ
ลิเวอร์พูลเชียร์ไทยเหรอ
ครับ ปีนี้
ผม
มาจากไอ้ต่างประเทศเลยนะ
ไปครับ วันนี้อาอาใส่เสื้อลิเวอร์พูลเลยครับ ไปเชียร์อุทัยใช่ไหม
ครับ อันนี้เสื้อแท้นะ
เสื้อแท้โอเค แล้วเบียร์แท้ไหม
เบียร์แท้
ไปไปครับ ใส่นี่
ไหวไหมนะ
ไว้นี่ใส่ โอเค ปิดนะครับ ครับตัวสามใบ อ่ะเอานี้ให้พ่อไปก่อน นี่พ่อต้องเอาผ้าพันคอ ต้องผูกผ้าพันคอ ไม่ได้แบบอินแบบเสียดายเสื้อไม่มีวันนี้เสื้อแม่งเสือกหมด โซน เอส มันจะเป็นโซนแบบอุลต้านะ มันจะ ตีกลองแล้วก็ตะโกนร้องเพลง ไม่หยุดเลยอย่างเงี้ยเก้าสิบนาที
เราถึงไหนแล้วครับ
ตอนนี้ถึงสนามแล้วครับ
ใกล้ถึงแล้วเหรอครับ
บรรยากาศคึกคืนมากเลยครับ
อยู่ข้างสนามแล้วครับ
อยู่ข้างสนามแล้วตอนนี้ พ่อกาเที่ยงถืออะไรมาเสบียงเหรอ
เอากอง
กอง
กองเชียร์
อ๋อ นี่คือกองใช่ไหม
ครับมือกอง
ถังนี้คือกอง
จีปทุมครับ
ครับตอนนี้เหลือเวลาอีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับผมเกมก็จะเริ่มนะครับ ก็ตอนนี้เวลาหกโมงครึ่งแฟนบอลก็ทยอยมากัน ค่อนข้างหนาตาครับ คาดว่าวันนี้น่าจะเต็มความจุเลย ด้วยความที่ บี จี เป็นทีมใหญ่นะครับซูเปอร์สตาร์เต็มเลย แฟนบอลอุทัยธานี เอฟ ซี ก็ค่อนข้างจะให้ความสนใจ ยังไงเราก็ไป เดินสัมภาษณ์แฟนบอลทั้งทีมเยือนและเจ้าบ้านก่อนนะครับว่ามีความรู้สึกยังไง แล้วก็คิดว่าผลวันนี้จะเป็นยังไง เราไปสัมภาษณ์กันดีกว่าครับ
วันนี้เราก็มาเชียร์ไทยทีเต็มที่อยู่แล้วครับ ก็ถ้าเสมอกับบีจีได้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับผมวันนี้ครับผมก็อยากจะให้สกอร์ออกมาเสมอครับ ครับวันนี้เราเป็นรองเขาอยู่แล้วครับ แต่ก็ถ้าเสมอก็โอเคครับ
อุทัยชนะ สองหนึ่งครับ
อุทัยชนะนะครับที่
ครับครับ
น่าจะ อุทัยหนึ่งศูนย์ครับ
อุทัยชนะนะครับหนึ่งศูนย์
ผมว่าน่าจะ
บีจีชนะ สองหนึ่ง ครับ
โอ้โห
ครับผม
จากสถิตินะฮะที่ บี จี เรามาเยือน ทั้งเยือนทั้งเหย้านะฮะ เราก็ยิงไม่ต่ำกว่าสองลูกนะครับ จะสองศูนย์หรือสองหนึ่ง
หัวเราะก่อนได้ไหม <laughs> เพราะว่ามันอะไรอ่าบอกตัวนะก็คือแบบ ตื่นเต้นด้วยนะ แบบ อุทัยก็ไม่ธรรมดานะ แมตช์ที่แล้วที่บุรีรัมย์มาเยือน สกอร์สกอร์เท่าไหร่นะ เสมอใช่ใช่ มันมันก็ไม่ใช่ง่ายเนาะคือเราเราก็คือเราก็ให้เกียรติ ทีม อุทัยนะคะ ก็คือแบบ แฟนคลับเราก็รู้จักกันดีนะอย่างอย่างพวกพี่ดงก็เคยเชียร์ เชียร์ทีมชาติด้วยกันอยู่แล้วอยู่อยู่เชียร์ไทยพาวเวอร์นะคะก็คือแบบเราให้เกียรติซึ่งกันและกันนั่นแหละแต่พี่ดงคะเอ่อยังไงก็วันนี้เอ่อขอ บี จี อ่าบุกมาเก็บสามแต้มขอสกอร์ด้วย บี จี ชนะ สองศูนย์ ได้ไหมคะ <laughs> สองศูนย์ ได้ไหมคะนะคะโอเค
ลาลาลา เออเอาเบนเอาหน่อยเบน เอา เอา อาจารย์ เออ ลาลา ลาลา ลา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 ไป
อุทัย
เอาหน่อยเฮ้ย
ร้องเพลง
We are อุทัย We cheer อุทัย We are อุทัย We cheer อุทัย ลา ลา ลาลาลา ลา ลาลาลา ลาลาลา We are อุทัย We cheer อุทัย We are อุทัย We cheer อุทัย ลา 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 ลาลาลา ลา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  ลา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  เป็นเสียงเพลงสีดังๆช่วยกัน อุทัย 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 อุทัย